TRAP Member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภู คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย และคุณ Dark Horizon มากครับผมที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel นะครับผมในคลิป EP วันนี้กลับมากับการรีวิวนะครับผมนะครั้งที่แล้วอย่างที่เห็นกันไปคือเรารีวิวในชุดของ VEB-01 ไปแล้วนะครับวันนี้จะมารีวิวเจ้านี้เลย VEB-02 นั่นเองนะครับผมนะซึ่งต้องบอกก่อนว่าของญี่ปุ่นอ่ะตอนเวลามันออกเนี่ยมันไม่ได้ออกติดกันขนาดนี้นะครับมันจะมีชุดคั่นมีอะไรอีกนะครับผมนะจริงๆมันต้องมีในส่วนของ TD Aqua Force มาคั่นแต่ทีนี้มันไม่มี TD มาทีหลังนะครับผมนะโอเคก็ชุดนี้เป็นชุด Extra Booster ครับหรือว่า VEB-02 ภาค V นั่นเองนะครับผมนะซึ่งในชุดนี้จะมีเป็นทั้งหมด3 clan นะครับและแต่ละ clan เนี่ยเป็น clan ของแชมป์ทั้งนั้นนะครับโดยมี Dimension Police ครับผมนะไอเนี่ยโคเทเล่น Dimension แล้วก็ Grand Blue และสุดท้ายเป็น Aqua Force แต่ว่า Aqua Force ชุดนี้เปิด4กล่องเล่นไม่ได้นะครับผมนะต้องรอ TD นะครับและเปิด4กล่องอันนี้จะสามารถเล่น Dimension Police กับ Grand Blue ได้นั่นเองนะครับมาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไรบ้างขออนุญาตดูข้างหลังกันนิดนึงลืมเลยนะครับผมข้างหลังก็อย่างที่บอกมี3 clan เนาะ Dimension มี23ใบครับผม Grand Blue 23และ Aqua 12 แบบนั่นเองนะครับนะโอเคอ่ะ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ TD เนาะมันก็จะไม่มีไอ้ส่วนของสนามให้เรานะครับ มาดูข้างในนิดนึงนะครับผมนะอย่าลืมกันครับทุกคลิปเราเน้นย้ำกันนะครับผมไอ้แถบชมพูเนี่ยมันคือถ้าเราเปิดแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะเปลี่ยนแบบมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับนะใครที่เปิดมาแล้วปุ๊บ มันเป็นแบบที่เราจะแกะกำลังอย่างจะแกะเนี่ยนะครับมันก็คือโดนแกะแล้วแต่ถ้าสมมติยังเป็นอย่างเงี้ยยังไม่ถูกแกะนะครับเวลาถูกแกะแล้วสภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะนี่มันจะเป็นแบบรูอย่างนี้มันจะเขียนว่า Open นะครับผมออกมาแล้วนะครับอย่างนี้ปุ๊บโอเคอันนี้เราดึงออกไปเลยนะครับมาดูของข้างในดีกว่าครับผมมันมีของสุ่มอยู่ข้างหลังด้วยนั่นเองนะครับนะโดยในชุดนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ของสุ่มเราได้โอ้ได้เป็นของ Aqua Force นั่นเองนะครับผมเป็น Maelstrom นั่นเองเป็น SCR นะครับโดยหลังกล่องในชุดนี้จะสุ่มเป็น SCR ไอ้ SVR ขออภัยไม่ SCR SVR นะครับของ clan ที่อยู่ในแต่ละชุดนะครับผมแล้วก็ OR นั่นเองนะครับนะโอเคมาดูกันเลยดีกว่าว่าในชุดมีอะไรบ้างนะครับ เจ้าในชุดนี้นะครับก็หน้ากล่องจะเป็นของไดยูชะนะครับของ Dimension นะครับที่เป็นฟอยล์แล้วก็จะมี VR ไม่เป็นฟอยล์เลยนะครับผมนะของก็จะมีอ่ะตามในนี้นะครับอันนี้ดูไว้คร่าวๆก่อนเดี๋ยวได้เดี๋ยวหลังคลิปเรามีรีวิวครับ skill กันยาวๆเลยนะครับผมนะก็จะมีโอ้ clan สีฟ้า2ครับแล้วก็ clan สีเทา1ครับใครที่กำลังอยากหา clan เพิ่มเล่นนะครับผมนะก็สามารถเล่นได้นี้เพิ่มอีก2 clan นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Aqua Force อาจจะต้องรอ TD นิดนึงนะครับนะโอเค นี่ตัวลงตัวเริ่มที่กง trigger มีให้ครบครับสำหรับ2 clan นะครับเอาDimension กับ Grand Blue นะครับไม่รวม Aqua เนาะ Aqua มีไม่ครบนะครับ นะโอเค แล้วก็ในกล่องนี้ครับ ใครซื้อมาแล้วไม่ต้องกลัวครับเขามี Imaginary Gift มาให้นะครับผมนะทั้ง 3 แบบเลยคือไอ้ตัวเนี้ยมันก็เป็น Force Accel แล้วก็ Protect นะครับ แล้วก็มี Gift มาให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ สุดท้ายก็จะมีตัวที่เป็นตัวแก้นะครับผม Draw Trigger ที่เคยเขียนว่า Critical เนี่ยของ Oracle Think Tank แล้วก็ตัว Maximum นะครับที่มันขาดคำว่า Riser ไปนะครับผมนะโอเค ก็ไปดูรีวิว skill ตัวต่างๆของในชุดนี้กันเลยดีกว่าครับผม อ่ะมาขอชุดเล็กกันก่อนนะครับนะกับ Aqua Force นะครับนะก็จะมีใบแรกครับเป็น Critical Trigger ครับใบนี้ก็จะไม่มีอะไรมากก็คือเป็น Critical ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็จะมีฟอนต์นะครับมาให้1ใบนะครับใบนี้ก็เป็นฟอนต์ธรรมดาเหมือนกัน สุดท้ายจะมี Draw PG มาในชุดนะครับผมนะก็เทคเหมือนกันทุก clan แหละนะครับเกรด1ครับก็จะมีเพนกวินนะครับผมมี2 text เนาะ text แรกเป็น Active ในช่อง rear guard rest unit นี้ครับผม unit ของคุณนะครับที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้นะครับ1ใบบวก5,000ก็คือถ้ามันอยู่ตรงอยู่แถวไหน แถวหน้าตัวที่อยู่มันจะบวก5,000และมี text นึงเป็น text auto ครับในช่อง rear guard เมื่อ unit อื่นของคุณนะครับโจมตี ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่ 4 ของ turn นั้นนะครับ retire unit นี้หงาย dam 1นั่นเองนะครับก็คือถ้าเราตีขึ้นครั้งที่ 4 ได้ ก็เลือกที่จะ retire มาแล้วก็หงาย dam ได้นะครับเป็นตัวช่วยหงาย dam นั่นเองสำหรับเพนกวินนะครับเกรด1ครับผมตัวต่อมามี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ unit ของคุณนะครับโจมตี vanguard ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่ 3 หรือสูงกว่านะครับนะหรือมากกว่าใน turn นั้น unit จะบวก 3,000จนจบ turn จำได้หิตตัวนี้จะบวกสแปมไปเรื่อยๆด้วยนะบวก 3,000 3,000 3,000 3,000 3,000 ไปเรื่อยๆอารมณ์เนี่ยตัวนี้จะคล้ายของ โนวานิดนึงแต่โนวาเมื่อมันมีตัวลง rear guard นะครับแต่นี้คือเวลาแบบเท่าเลาะ wave มันเยอะมันก็จะบวก ตัวต่อมาครับมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ การโจมตีที่ unit นี้ boost นะครับ hit vanguard ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่ 3 หรือมากกว่าใน turn นั้นนะครับนำมันเข้าสู่ soul จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็เลือก unit ของคุณ1ใบบวก 3,000 จนจบ turn ใบนี้ก็ถือว่าเป็นใบหนึ่งที่ดีนะ เอามาช่วยเติมของได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เกรด2ใบแรกครับ มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้นะครับที่โจมตี vanguard ถ้า unit นี้อยู่ในช่อง rear guard นะครับผม ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือต้องอยู่ในช่อง Accel โอเค เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตี vanguard ถ้าอยู่นี้อยู่ในช่อง Accel นะครับ Counter Blast 1แล้วก็ Soul Blast 1นะครับผมสลับตำแหน่ง unit นี้กับ rear guard ของคุณ 1 ใบก็คือสามารถ exchange นะครับผมตัวนี้กับตัวอื่นได้ก็คือเอาตัวอื่นมาอยู่ช่อง Accel แทนเพื่อให้ตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับตัวต่อมาครับผมนะบาซินนะครับมี text auto ในช่อง rear guard เมื่ออยู่ในโจมตี vanguard ครับผมถ้า การโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่ 3 หรือมากกว่านะครับ counter blast 1 unit บวก 5,000 จนจบ turn ถ้าเป็นการต่อสู้ครั้งที่ 4 หรือมากกว่าของ turn นั้น unit จะบวกหมื่นแทนบวก 5,000 นะครับนะก็ wave ยิ่งสูงบาซินยิ่งตีแรงนะครับโอเค ตัวต่อมาครับผม Tidal Assault นะครับนะมี text auto ในช่อง rear guard once per turn นะครับผมเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ soul blast 1 stand unit นี้ ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่ 2 หรือมากกว่านะครับใน turn นั้น unit จะบวกลบ 5,000 จนจบ turn นั่นเอง มันมีวิธีแก้ง่ายๆนะก็คือเอาตัวเนี้ยตีครั้งแรกไปเลยนะครับผมถ้ามันอยู่ในช่อง Accel หรืออย่างเงี้ยโจมตีครั้งแรกปุ๊บแล้วก็ soul blast 1 stand ขึ้นมาพลังมันจะไม่ลด แต่ถ้าสมมติว่าเป็นครั้งที่ 2 หรือมากกว่าขึ้นไปนะครับผมนะพลังมันจะลดไป 5,000 นั่นเองนะครับต่อมาเป็นเกรด3ครับ อันนี้มันไม่ได้มีเยอะนะ ต้องบอกก่อนนะคอฟอสมันเป็น booster ของมัน มันขาดทีมันมีน้อย ตัวนี้เป็นเกรด3ไม่มี gift นะครับ มี text continue ในช่อง rear guard Unit นี้สามารถโจมตีได้แค่ในการต่อสู้ที่เป็นการต่อสู้ครั้งที่ 4 หรือมากกว่าเท่านั้น ก็คือตีได้แค่ wave หลังๆ แต่มันมีเทคหนึ่งครับเป็น text auto ในช่อง rear guard เมื่อโจมตี unit จะบวก 20,000 จนจบการต่อสู้ก็คือมันตีแรงนั่นแหละ แต่มันต้องตีเป็น wave หลังๆนะครับผมนะ โอเค เกรด3ครับ ตัวนี้มี gift นะครับผมเป็น Accel มี2 text text แรกเป็น text auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับ เมื่อโจมตี ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่ 1 ของ turn นั้นนะครับ unit บวก 3,000 จนจบ turn นั่นเอง ก็อยู่ช่อง van ก็ได้อยู่ช่อง rear ก็ได้นะครับผม แล้วก็มี text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ ถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่ 3 หรือมากกว่าใน turn นั้น counter blast 1ทิ้งการ์ดบนมือเรา1ใบ stand unit นี้นะครับผมแล้วก็ unit นี้จะลบ 3,000 จนจบ turn นั่นเองนะครับ ตัวนี้จริงๆ ถ้าไปอยู่บนช่อง Accel อ่ะจะไม่มีปัญหาเลยนะกับเทคล่างนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใส่ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายครับ VR ของมันครับของ Aqua Force ที่อยู่ในชุดนี้นะครับ มี text Active ในช่อง vanguard once per turn counter blast 1นะครับ unit แถวหน้าของเราจะบวก 3,000 นะครับจนจบ turn ก็คือใครอยู่ในแถวหน้าก็จะบวก 3,000 นั่นเอง และมีเทคหนึ่งครับเป็น text auto ในช่อง vanguard once per turn นะครับเมื่อ rear guard ของคุณโจมตี hit vanguard นะครับถ้าการโจมตีนั้นเป็นการโจมตีครั้งที่ 3 หรือ 4 นะครับต้องครั้งที่ 3 หรือ 4 เท่านั้นนะครับผมทิ้งการ์ดบนมือ2ใบ stand unit นี้ก็คือเอาง่ายๆครับเราสามารถเอา van เนี่ยโจมตีไปที่ wave 1ไปที่รอบแรกหรือ wave 2ก็ได้ wave 1หรือ wave 2ก็ได้ และครั้งที่ 3 ครั้งที่4เนี่ยต้องให้ rear guard เราโจมตีนะครับผมถ้า rear guard เราโจมตี hit vanguard ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็ทิ้งมือ 2 จะ stand ขึ้นมา อันนี้มันจะเป็นตัวกดดันในช็อตของ wave 3กับ wave 4แค่นั้นเองนะครับผมโอเคพอคอฟอสจบแล้วนะครับมีเท่านี้ต่อมาครับเป็นแกรนบูนะครับผมแกรนบูก็จะมี heal trigger ครับซึ่งไม่มีเทคครับข้ามไปนะครับ draw trigger ครับก็จะมี draw ธรรมดามาให้1ใบนะครับผมไม่มีเทคเช่นกัน Critical Trigger ครับไม่มีเทคนะครับผมให้มาเช่นกันนะครับ1ใบ แล้วก็ Critical Trigger อีกใบหนึ่งครับนะเป็นให้มา 2 แบบเนาะ Critical นะครับแล้วก็จะมีตัวเริ่มนะครับผมเทคเหมือนเดิมเลยนะครับ ride ทับจั่วหนึ่งนั่นเองนะครับตัวต่อมาครับเป็นผีน้อยครับผมจัปปี้นั่นเองนะครับผีน้อยจัปปี้นะครับมี text auto ในช่อง rear guard หรือ guardian นะครับผมเมื่อ เมื่อลงสนามนะครับถ้า drop zone คุณมี 10 ใบหรือมากกว่า unit นี้บวกหมื่นนะครับพลังโจมตีบวกหมื่นแล้วก็ shield บวกหมื่นด้วยนั่นเองเอามาป้องกันถ้าเอามาป้องกันแล้ว drop เรามี 10 ก็ป้องกันได้ 20,000 ถ้าเอามาตี drop เรามี 10 มันก็ตีได้ 15,000 เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้โอเค สุดท้ายกับเกรดศูนย์ก็จะเป็น draw PG นั่นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมากสำหรับตรงนี้เนาะนะครับก็จะเป็น ของเสริมขึ้นมาเกรด1นะครับผมเกรด1ก็จะเป็นตัววานิลาครับที่ยืน 7,000 แต่มี shield ถึง 15,000 นะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นเกรด1เช่นกันนะครับผมนะเป็น text auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนามนะครับส่งการ์ด1ใบบนสุดของกองการ์ดคุณลง drop zone ถ้าการ์ดใน drop zone คุณมี 10 ใบหรือมากกว่านะครับ unit นี้บวกหมื่นจนจบ turn นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เล่นกับ drop เยอะได้นะครับลงมาก็โม drop แล้วก็บวกพลัง ต่อมาเป็น PG เกรด1ครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็น PG ธรรมดา เกรด1อีกใบครับใบนี้ค่อนข้างดีเหมือนกันมี text นะครับผม active ในช่อง rear guard retire unit นี้นะครับส่งการ์ด เอาการ์ดจาก top deck 2ใบโม่ทิ้งนะครับผมก็หรือว่าง่ายๆ คือเอาลง drop ไปนั่นแหละนะครับเลือก unit ใบอื่นของคุณ1ใบบวกหมื่นจนจบ turn นั่นเองใบนี้เป็นตัวช่วยถมหลุมนะครับแล้วก็บวกพลังได้ด้วย ต่อมาครับคัตลาสครับผมตัวนี้ตัวสุดยอดเลยนะครับมี text active นะครับใน drop zone bind นะครับตัวมันเองนะครับใบอื่น1ใบใน drop zone นะครับผมแล้วก็ เลือก ส่งแล้วก็เลือกโม่การ์ดไปบนสุดนะครับผมส่งการ์ดไปบนสุดของการ์ดคือลง drop นั่นเองนะครับแล้วก็ call ตัวมันลงช่อง rear guard แล้วก็หงาย dam 1นะครับนะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้ามันบอกว่าให้ นำการ์ดหนึ่งใบจาก top deck ลงช่อง drop zone เนี่ยเราจะขอเรียกว่าโม่หนึ่งนะครับนะให้เข้าใจตรงกัน อ่ะต่อมาครับเกรดหนึ่งนะครับมี text active ในช่อง rear guard once per turn counter blast 1นะครับผม bind การ์ดจาก drop zone เรา1ใบนะครับผมนะ call การ์ดจาก drop zone เราที่ชื่อเหมือนการ์ดที่ถูกบายไปนะครับผมด้วยความสามารถนี้ call ลงช่อง rear guard นะครับด้วยความสามารถนี้1ใบลงช่อง rear guard ก็คือ counter blast 1เนี่ยเราจะบายอะไรก็ได้นะครับใน drop zone แต่ว่าพอเราบายใบนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเลือกการ์ดที่ชื่อเหมือนกันเนี่ยใบนั้นนะครับที่ไม่ใช่ใบนั้นนะมันอย่างน้อยๆคือใน drop เราต้องมีใบที่หน้าเหมือนกัน2ใบ call ลงช่อง rear guard แทนนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งครับที่เอามาช่วยยามฉุกเฉินได้ดีพอสมควร ต่อมาครับโรมาริโอครับผมมีเทค2อย่างนะครับอันแรกเป็น continue ในช่อง rear guard ถ้า drop เรามีการ์ด10ใบนะครับหรือมากกว่า unit บวก 4,000 ก็คือจะ boost หรือจะตีก็บวก 4,000 นะครับและมี text นี้เป็น text auto ครับผมนะเมื่อถูก ride ทับ counter blast 1นะครับนำการ์ดบนมือ 1 ใบเข้าสู่ soul ส่งการ์ดโม่การ์ด3ใบบนสุดนะครับผมแล้วก็นำการ์ดจาก drop zone คุณ 1 ใบขึ้นมือก็คือ พอลงมาปุ๊บ counter blast 1เอาการ์ดไป1เข้า soul แล้วก็เปิดการ์ด3ใบโม่ลงไปนะครับแล้วก็เลือกการ์ดจาก drop zone คุณนะครับ1ใบนะครับกลับขึ้นมือก็คือจริงๆในช่วงต้นเกมมันก็มีอยู่ไม่กี่ใบหรอกนะครับก็1ใน3ใบนั้นนั่นแหละนะครับโอเคเกรด2ครับใบแรก มี text นะครับผม auto ในช่อง rear guard นะครับเมื่อลงมาในสนามถ้า drop เมื่อลงมาในสนามจาก drop zone ก็คือถูกชุบมานั่นแหละ unit นี้จะบวก10,000จนจบ turn นะครับนะก็เห็นมายืดมาเลยแบบเอ้ยกูถูกชุบมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวต่อมาครับมี text active ใน drop zone ครับผมนะคุณมี พลระเบิดแห่ง skeleton นะครับก็คือตัวมันเองนั่นแหละนะครับ3ใบนะครับผมหรือมากกว่าใน drop zone คุณก็คือต้องมีทุกใบทุกใบมันต้องอยู่ใน drop นั่นแหละนะครับและตัวมันอยู่ ทุกใบที่เป็นหน้ามันต้องอยู่ใน drop zone แค่นั้นเองนะครับ counter blast 1ครับ call ตัวมันจาก drop zone คุณไม่เกิน4ใบลงช่อง rear guard นะครับผมและ unit เหล่านั้นทั้งหมดบวก 4,000 และได้รับความสามารถ boost ก็คือเอาง่ายๆครับถ้ามัน4ตัวอยู่ใน drop นะครับ counter blast 1แล้วก็ชุบมันพร้อมกันเลยขึ้นมาเลย4ตัวนะครับแล้วมันทุกตัวจะบวกตัวละ 4,000 และ boost ได้แค่นั้นเองนะครับนะก็แบบชุบอชุบอนะครับตัวนี้ อ่ะเกรด2ใบต่อมาครับผมนะบูบัตนะครับมี text continue ในช่อง rear guard ใน turn คุณนะครับผมถ้าใน drop zone คุณมีตัวบลูบัตใบอื่นอยู่นะครับ unit บวก 4,000 ก็คือจะเล่นกับตัวเองนะครับตี 13,000 ทะลุ force ด้วยนั่นเองนะครับมี text auto ในช่อง rear guard ครับผมเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะครับ retire unit นี้จั่วการ์ด2ใบแล้วก็ขออภัยเมื่อโจมตี hit vanguard นะครับต้อง hit vanguard ด้วยนะ retire ตัวมันเองจั่วการ์ด2ใบนะครับผมแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวไปเปลี่ยนมือนะครับนะโอเคตัวต่อมาครับเกรด2นะครับในมิดนะครับมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อลงมาในสนามนะครับ counter blast 1 call การ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าจาก drop zone คุณ1ใบลงช่อง rear guard นะครับถ้าใน drop zone คุณมี10ใบหรือมากกว่าคุณสามารถ call ได้โดยไม่ต้องสนใจเกรดนะครับผมนะ ไม่ต้องสนใจเกรดแทนการ call เกรด1หรือต่ำกว่าก็คือเอาง่ายๆครับปกติเนี่ยถ้า drop เรายังไม่ถึง10ลงมา counter blast 1 call เกรด1หรือต่ำกว่าแต่ถ้า drop เราเกิน จะ call อะไรก็ได้นะครับผมนะแค่นั้นเอง เกรด2ใบสุดท้ายครับผมรูนเชดนะครับมี2 text ครับ text แรกเป็น auto ในช่อง van ช่อง rear ครับผมเมื่อโจมตี vanguard โม่การ์ด2ใบ top deck ครับ unit นี้บวก 4,000 นะครับจนจบการต่อสู้แล้วก็มี text หนึ่งเป็น text continue ในช่อง rear guard ใน turn คุณนะครับถ้า drop เรามี10ใบหรือมากกว่า unit นี้บวก 4,000 ก็คือถ้าใน turn นั้นเราโม่แล้ว drop เรามี10ใบด้วยอย่างเงี้ยก็จะเท่ากับว่ามันบวก 8,000 มันตี 17,000 เลยนะครับผมนะก็ด้วยตัวเทคบนมันเนี่ยเมื่อโจมตี vanguard นะครับมันเหมือนว่าบังคับทำนะมันบอกว่าส่งการ์ด2ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณลงสู่ drop zone ก็คือถ้าตี van มันบังคับทำเลยแต่ถ้าตี rear จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับตัวนี้อาจจะแอบว่าเฮ้ยใช้ยากนิดนึงนะครับโอเคตัวต่อมาครับเดอะฮัก เป็นเกรด3ไม่มี gift นะครับมี text active นะครับผมในช่อง vanguard หรือ rear guard once per turn soul blast 1ครับการ์ดเกรด3ต้อง soul blast การ์ดที่เป็นเกรด3ด้วยนะ ทิ้งการ์ด ทิ้งการ์ดกี่ใบก็ได้นะครับผมจากมือคุณนะครับ unit บวก 5,000 จนจบ turn นะครับผมและ ในการต่อสู้นะครับที่ unit นี้โจมตีคู่แข่งคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ด ที่มีความสามารถพิทักษ์นะครับผมและการ์ดที่มี เกรดเดียวกับการ์ดที่ถูกทิ้งนะครับด้วยความสามารถนี้ได้ลงช่อง guardian ได้ก็คือเอาง่ายๆครับ soul blast 1การ์ดเกรด3ทิ้งนะครับแล้วก็ทิ้งมือกี่ใบก็ได้ฝั่งตรงข้ามห้าม PG ห้าม PG ไม่พอเสร็จปุ๊บแล้วถ้าสมมติว่าการ์ดที่เราทิ้งไปนั้นอ่ะเป็นเกรด0 1 2อ่ะ3เกรดนี้จะมี shield ถูกไหมนะครับถ้าเราทิ้งการ์ด3ใบนี้ไปฝั่งตรงข้ามก็จะไม่สามารถการ์ดได้เพราะจะเอาเกรด3ลงมาได้อย่างเดียวนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเป็นแบบเทคห้ามการ์ดนั่นเองโอเคตัวต่อมาครับตัวนี้มี gift นะครับเป็น protect นะครับผมมี text continue ในช่อง van ช่อง rear นะครับผมใน turn คุณนะครับถ้าใน drop zone คุณมี10ใบมากกว่าบวกหมื่นง่ายๆเลยแล้วมีอีก text หนึ่งครับเป็น text ใน active นะครับใน drop zone counter blast 2 call การ์ดนี้ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด2หรือสูงกว่านะครับ ใน turn นี้นะครับ ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด2หรือสูงกว่าใน turn นี้นะครับคุณสามารถ ride การ์ดใบนี้ในสภาพ stand นะครับแทนการ call ได้นั่นเองก็คือ counter blast 2มัน call ตัวเองลง rear แต่ถ้าสมมติว่า vanguard เราเป็นเกรด2สูงกว่ามันจะสามารถเอามา ride ได้นะครับอันนี้เป็นแบบ superior ride ก็เป็นตัวแรกในการ superior เลยนะครับผมโอเคเกรด3ใบต่อมาครับมี gift protect เหมือนกันนะครับผม มี3 text text แรกจากมือนะครับผมการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูก normal call ได้ก็คือไม่สามารถ call ลง rear guard ตรงๆได้นะครับ นะ ไม่สามารถถูก normal call normal call ก็คือ call ลง rear นะครับคำว่า normal call คือต้องเข้าใจก่อนว่า van อะเวลาเราลง van มันไม่ใช่การ call มันเป็นการ ride นะครับผมนะเวลาลง rear เท่านั้นที่จะเรียกว่าการ call นะครับแล้วก็มี text ต่อมาเป็น text continue ในช่อง van หรือช่อง rear ครับผมใน turn ของคุณ unit นี้จะบวก 2,000 ตามจำนวนการ์ดใน drop zone คุณก็คือเอาง่ายๆครับถ้า drop เรามี 10 ใบก็บวกไป 20,000นะครับแล้วก็มีเทคหนึ่งครับเป็น text auto ในช่อง rear guard ครับผมเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit โจมตีนะครับ retire unit นี้เลยก็คือถ้ามันตีใครปุ๊บตัวมันก็จะแตกทันทีนะครับผมนะก็คือว่าพลังเยอะแต่ว่าตัวแตกง่ายนั่นเองแต่ถ้ามันเป็นเทคที่อยู่ช่อง rear นะช่อง van มันก็ไม่เป็นไรสุดท้ายครับกับ VR นะครับผมปาร์ตเคิร์ดมี2 text ครับ text แรกเป็น text continue นะครับผมในช่อง vanguard ใน turn คุณถ้าใน drop zone คุณมีการ์ด10ใบหรือมากกว่า unit นี้บวก 5,000 บวก1 cri นะครับแล้วก็มี text หนึ่งเป็น text active ในช่อง vanguard once per turn counter blast 1 soul blast 1ครับผม call การ์ดจาก drop zone คุณนะครับ1ใบลงช่อง rear guard ครับผม unit นี้บวก 5,000 ตามจำนวนเกรดของการ์ดที่ถูก call ด้วยความสามารถนี้จบ turn ก็คือเอาง่ายๆครับถ้ามัน call เกรด0มันก็ไม่ได้บวกถ้ามัน call เกรด1มันก็จะบวก 5,000 call เกรด2มันก็จะบวก10,000 call เกรด3มันจะบวก 15,000นะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมโอเคก็หมดแล้วสำหรับแกรนบูนะครับผมนะสุดท้ายเราไปดูกันกับในส่วนของ Dimension Police กันดีกว่าครับผมอ่ะมาที่ clan สุดท้ายของ VEB-02 กันครับผมนะนั่นคือ clan Dimension Police ครับผมใบแรกเป็น Kill Trigger ครับไม่มีเทคข้ามไปนะครับมี Draw Trigger นะครับผมไม่มีเทคเช่นกันข้ามไปเหมือนเดิมนะครับมี Critical Trigger ครับผมมีใบแรกมาให้ไม่มีเทคนะครับผมข้ามไปนะครับมีคีให้2แบบนะจ๊ะอีกแบบหนึ่งก็ไม่มีเทคเหมือนเดิมนะครับข้ามนะครับมีตัวเริ่มครับผม1ใบโกยูชะนั่นเองนะครับผมก็ ride ทับจั่ว1ครับอันนี้ก็เทคเหมือนกันทุก deck เลยแหละนะครับแล้วก็จะมี Draw PG นะครับ Diamond 8นะครับผมนะก็เหมือนเดิมครับเทคเหมือนกันนะครับทุก clan อ่ะใบต่อมาครับเกรด1ครับผมมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit boost นะครับ counter blast 1นำ unit เข้าสู่ soul คุณ stand นะครับ Miracle Beauty บนช่อง rear guard ของคุณ1ใบ และ unit นั้นบวกลบ 5,000 จนจบ turn นะครับ อันนี้ก็เอาไว้เล่นกับ Miracle Beauty นะครับ เดี๋ยวไปรอดูกันว่า Miracle Beauty เนี่ยจะเป็นตัวไหน มาที่เกรด1ใบต่อมาครับผมมี text continue นะครับ ในช่อง rear guard ถ้าพลังของ vanguard คุณเป็น 30,000 หรือมากกว่า คู่แข่งไม่สามารถทำการ intercept ได้นะครับโอ้ใบนี้ก็ค่อนข้างแรงนะครับผมนะ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ intercept ได้ด้วย ต่อมาครับพี่เสือของเรานะครับผมนะมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ vanguard ของคุณนะครับโจมตี hit vanguard สามารถนำมันเข้าสู่ soul ได้เลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบนะครับ retire unit นั้นใบนี้เป็นใบยิงนะครับของฝั่งของ Dimension เลยนะครับผมสามารถยิงได้ด้วยนั่นเอง ต่อมาครับ Commander Laurel นะครับผมมี text active ในช่อง rear guard once per turn Counter blast 1ครับ rest rear guard 4ใบเลือก unit ของคุณ1ใบครับจนจบ turn เพิ่มพลังของ unit นั้นเป็น 2 เท่า และ unit นั้นนะครับ ได้รับ1 cri นะครับผมนะก็คือสมมุติว่า unit นั้นบวกพลังมาแล้วเป็น 30,000นะครับเป็น 2 เท่าก็คือพลังมัน double เป็น 60,000นั่นเองแล้วก็เป็นบวก1 cri ด้วยนะครับ ต่อมาครับแมงชาบ นะครับผมมี2 text text แรกเป็น active ในช่อง vanguard rear guard once per turn soul blast 1ครับผมถ้า vanguard ของคุณนะครับ1ใบบวก5,000จนจบ turn และมีเทคหนึ่งครับในช่อง rear guard ครับเป็น text auto เมื่อ vanguard ของคุณโจมตี hit vanguard นำมันเข้าสู่ soul จั่วหนึ่งนั่นเองนะครับนะดีทั้ง2เทคเลยนะครับ ต่อมาเป็น PG ของเกรด1นั่นเองนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ เกรด1ใบสุดท้ายครับ นะไดมาริเนอร์ มี text auto ในช่อง rear guard ครับผมเมื่อลงสนาม soul blast 1เลือก vanguard ของคุณ1ใบครับในการต่อสู้ที่ unit นั้น นะครับโจมตี ใน turn นี้นะครับในขณะที่คู่แข่งทำการ call guardian จากบนมือหาก ทำการ call guardian พร้อมกัน2ใบหาก ไม่ทำการ call guardian พร้อมกันหรือ2ใบนะครับไม่สามารถ call ได้ก็คือใบนี้จะเป็นการที่ขอมือเขาเยอะขึ้นเวลาเขาปาเนี่ยเขาไม่สามารถปา PG ใบเดียวได้ต้องปา PG 1เอาอย่างอื่น1นะครับนะไดมาริเนอร์นี่ก็ค่อนข้างดีพอสมควร ต่อมาครับ กับตัวนี้เลย เป็นเกรด2ใบแรกมี text continue นะครับในช่อง guardian นะครับผมถ้า vanguard คุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่า shield บวก10,000นะครับการ์ด15,000ของเกรด2นั่นเองครับเอามาเสพก็ได้นะครับ ต่อมาครับผม Miracle Beauty คือตัวนี้ไอ้นี่มันขออภัยนี่ Miracle Cutie นะครับนะไอตัวนั้นเกรด1มันบอกเล่นกับใครนะ Miracle Beauty นะครับอันนี้ Cutie นะครับผมไม่เหมือนกันนะมี text auto ในช่อง rear guard ครับผมถ้า unit นี้โจมตี hit นะครับ vanguard ถ้าพลังของ vanguard คุณเป็น 30,000 หรือมากกว่าจั่ว1ใบใบนี้ค่อนข้าง work อยู่นะครับผมเพราะว่า vanguard ของเราพลังสูงมากนั่นเอง ต่อมาครับเป็นวานิลาครับผมนะไม่มีอะไรมากพลังหมื่นแต่ก็ shield หมื่นด้วยนั่นเอง ต่อมาครับเกรด2 นะครับมี text continue ในช่อง rear guard ถ้า cri ของ vanguard คุณเป็น 2 หรือมากกว่า unit นี้บวก 5,000 นะครับ อันนี้ก็ตัวเพิ่มพลังง่ายๆ โง่ๆเลยนะครับ ต่อมาเป็นนกครับผมนะกับ Cosmo Beast มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อลงในสนาม counter blast 1เลือก unit นี้และ vanguard ของคุณ 1 ใบบวกใบละ 5,000 ก็คือตัวมันแล้วก็ van บวกใบละ 5,000 จบ นะครับผมไดดากอนครับผมมี text active นะครับในช่อง van ช่อง rear once per turn soul blast 1ถ้า vanguard ของคุณ1นะครับใบบวกพลัง 5,000 จนจบ แล้วมี text continue ในช่อง rear guard ครับผมถ้าพลังของ vanguard คุณถึง 35,000 หรือมากกว่า unit จะบวกหมื่นด้วยนั่นเองนะครับนะยิ่งพลังแรงตัวนี้ยิ่งเก่งขึ้นเหมือนกันนะครับเกรด3ใบแรกครับไม่มี gift นะครับผมมี text continue ในช่อง rear guard ถ้าพลังของ vanguard คุณ 30,000 หรือสูงกว่า unit จะบวก 5,000บวก1 cri นะครับอยู่ rear มี cri ด้วยนะตี2 cri ได้แต่ไม่ตัวมันไม่มี gift นะครับต่อมาครับผม Miracle Beauty คือตัวนี้นะครับมี text auto ในช่อง vanguard rear guard once per turn ครับผมเมื่อ unit โจมตี vanguard นะครับถ้าพลังของ unit นี้ถ้าพลังของ unit นี้เป็น 30,000 หรือสูงกว่านะครับก็ถ้ามันอยู่ rear ก็ต้องปั๊มหน่อยถ้าอยู่ van ก็ง่ายหน่อยนะครับ counter blast 1 stand Miracle Beauty นะครับใบอื่นที่อยู่บนช่อง rear guard ของคุณ1ใบก็คือต้องเล่นกับตัวมันเองเยอะๆนั่นแหละนะครับแล้วก็มีอีกเทคนึงครับเป็น text auto นะครับในช่อง rear guard เมื่อ unit stand นะผม stand rear guard ในแถวหลังของคุณ ที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้1ใบก็คือถ้าตัวมันลุกแถวหลังก็จะลุกตามนั่นเองนะครับต่อมาครับหน้ากล่องของเรานะครับผมนะก็จะเป็นไดยูชะนะครับมี2 text ครับ text แรกเป็น text continue ในช่อง vanguard ถ้าพลังของ unit ถึง 35,000 หรือมากกว่าบวก1 cri และมี text นึงเป็น text active ในช่อง vanguard นะครับ once per turn rest rear guard ของคุณ กี่ใบก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ากี่ใบก็ได้เนี่ยไม่ใช่ rest ได้เรื่อยๆนะคือสั่งงานเนี่ยสั่งได้ครั้งเดียวนะครับผมนะโอเค rest unit จะบวกหมื่นเอาจำนวน unit ที่ถูก rest นะครับนะเป็น cost ด้วยความสามารถนี้จนจบ turn นั่นเองนะครับผมก็บวก cri ได้แล้วก็ rest ได้สุดท้ายครับกับ VR นี้เกรดไดยูชะนั่นเองนะครับผม เกรดไดยูชะมี 2 ความสามารถครับความสามารถแรกเป็น text auto ในช่อง vanguard เมื่อลงสนามนะครับ unit แถวหน้าของคุณ 3 ใบนะครับจะบวกหมื่นหมดจนจบ turn เลยและมีเทคหนึ่งบนมือนะครับจากมือเราเลยนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard คุณเป็นเกรด3โจมตี ถ้าพลังของ vanguard คุณเป็น 45,000 หรือกว่า และใน turn นั้นไม่มีการ ride นะครับผมใน turn นั้นไม่ได้ call ในยูและ unit นี้ ไม่ได้ ขออภัย 45,000 หรือมากกว่า และ unit นั้นไม่ได้ลงสนามใน turn นี้นะครับผม นะก็คือมันน่าจะบอกว่าไม่ได้ ride ใน turn นี้นะครับไม่มีการ ride turn นี้ counter blast 1 ride การ์ดใบนี้ในสภาพ stand นะครับผมแล้วก็ บวกหมื่นจนจบ turn นั่นเองนะครับหรือมากกว่าแล้วยู ไม่ได้ลงสนาม มันงงๆตรงที่บอกว่าและ unit นั้นไม่ได้ลงสนามใน turn นี้ก็คือต้องบอกว่าไม่มีการ ride นะครับผมนะคือเอาง่ายๆถ้าไม่ ride อ่ะถ้า van เราตีไปอ่ะนะครับมีพลัง 45,000 หรือมากกว่า แล้วใน turn นี้ไม่มีการ ride นะครับผม counter blast 1 9ตัวนี้จากมือลงมา ride ได้ในสภาพ stand แล้วก็จะบวกหมื่นด้วยนั่นเองนะครับจริงๆอ่ะมันจะได้เพิ่มพลังเพิ่มอีกนะครับเพราะว่าเวลามัน ride ลงมาใหม่เนี่ยมันก็มี gift ไงนะครับมันก็จะได้ gift ไปด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวันนี้เนาะนะครับนะก็ทั้งหมดทั้งมวลครับยังไงก็รอในส่วนของคลิป deck profile ได้เลยนะครับเดี๋ยวมีแน่นอนนะครับผมแล้วก็ battle อาจจะตามมาเนี่ยหลังๆอย่างเนี้ย battle มันอาจจะติดถี่ๆกันนิดนึงนะครับผมอาจจะคั่นด้วย van zero นิดนึงแต่ตอนเนี้ยต้องบอกกันว่า deck profile เราจะไม่มี no VR นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถทำได้ในชุดของ EB เนี่ยจริงๆมันค่อนข้างทำยากมากเลย แล้วมันออกมามันจะแบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับแล้วก็ deck profile จะมีแค่ 5 clan ก่อนนะ ต้องAqua Force ต้องรอในส่วนของ TD มาก่อนนั่นเองนะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆของเราครับผมแล้วก็ใครอยากสนับสนุนเราครับเพียง135 บาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้นะครับผมนะฝากร้านด้วยนะครับผม TRAP Shop นะครับนะสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อใน description ข้างล่างได้เลยนะครับนะสุดท้ายนี้นะครับผมฝากแฟนเพจด้วย VFT By TRAP Channel ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆของช่องแล้วผม สวัสดีครับ